โดยกิจกรรมงานบุญนะครับ สาธุชนผู้ใจบุญได้ร่วมกันปฏิบัติธรรม กลั่นกายวาจาใจให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส เพื่อรับฟังธรรมเนื่องในวันอาสาฬหบูชา หลังจากนั้นสาธุชนได้ร่วมกันสืบสานวัฒนธรรมคุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงผู้ให้กำเนิดวัดพระธรรมกาย เสร็จจากนั้นก็พร้อมใจกันครับ สวดมนต์บทธรรมจักกัปปวัตนสูตรสามจบ และปฏิบัติธรรม พร้อมทั้งได้ประกอบพิธีกล่าวคำถวายประทีปโคมไฟ โดยมีกัลยาณมิตรพิมพ์ใจฮอนดะเป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวาย พิธีกล่าวคำถวายระเบียบดอกไม้ โดยมีกัลยาณมิตรจิราภรณ์คุเรหะ เป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวาย พิธีกล่าวคำถวายจตุปัจจัยไทยธรรมครับ โดยมีกัลยาณมิตรงามตาคอนโด เป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวาย จากนั้นสาธุชนได้ร่วมกันถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์และร่วมพิธีจุดอาสาฬหประทีป โดยมีกัลยาณมิตรพิมพ์ใจฮอนดะเป็นประธานจุดประทีปโคมเอกครับ เสร็จจากนั้นทุกท่านได้พร้อมใจกันเวียนประทักษิณนะครับ อธิษฐานจิตแผ่เมตตา ซึ่งพิธีกรรมตลอดทั้งวันนั้นก็ได้สร้างความปลื้มปีติใจให้กับทุกท่านที่ได้ร่วมการสั่งสมบุญนึกถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดด้วยครับ